นะ เดี๋ยวเราจะให้ดู
อันนี้
อันนี้เขาประทานให้เราเต็มตะกร้า
เจ้า ฝั่งพุ้นเขาเจ้าหลกกล้าดำนาด้วยจ้ะ นายยาวไปพู้น มันคือน้อยเนาะ มันไม่ใช่น้อยเนาะ มันเหมือนเป็นเชือก น้อยก็โอเคนะ มันหลาย โอ้ เขาก็ติด โอ้ย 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 มาอีกเลย โอ้ย มาผู้เดียวเลย อาจารย์บ่เมิน
เมินสอบ
พี่น้อง พี่น้อง เขาดังบ่ได้อีกแล้ว
กำลังออก
พี่น้อง เสียงดังบ่ได้อีกแล้วเด้อ เขาเจ้าดำนา โอ้ย ให้เขาเจ้าปวดเยี่ยวแล้วมาเยี่ยวซะ ตรงนี้มันอยู่ตรงฮ่มแล้วจ้ะ มันก็เลยเป็นสีเนี้ย มันไม่โดนแดด มันบ่โดนแดดมันน่ะสีขาวเลยนะ โอ้โห เอาเถอะ เราเฮ็ดหยัง เราถางหญ้า มาอีกบ่ มา มา เราสิตกใจ ไปแล้ว ไป ดีคนบ่พอดีมาอีก ขอโทษที่เก็บบ่ค่อยม่วนนะจ๊ะพี่น้อง เกือบเรามาฟันอยู่นี่ ฟันคอ ว่าอยากกลัวขนาดหาเห็ดมันแบบ ยอด ทั้งมาน ทั้งมาน ทั้งเสียว จังโลมเนาะ มาเนี่ย มาเนี่ย หาเห็ดเผาะว่าเงียบแล้ว หายแน่เงียบ ไปให้ฮู้บ่ แม่เราจะซอยได้บ่ โอ้ย มีแต่สวยๆ เนาะ ขาสาวยาวด้วย พี่น้อง พี่น้องตกงานนำข่อยบ่ ก็ว่าจะเป็นเด้อ มาทางนี้แล้วบ่เนาะ ว่าสิเมือแล้ว เขาเจ้าเผาหญ้าเมื่อกี้นี้ เสียงรถไถซอยแล้ว เสียงรถไถซอยแล้ว พี่น้อง มันสิบ่ค่อยเห็น เพราะว่ามันเป็นเห็ดสีนี้นะ ถ้าเป็นสีขาวนี่ว่าบ่เหลือ เพราะมันเป็นทางขึ้นพอดีเลยเนาะ ตรงนี้ ความหมาน หมานอีหลีมัน ไปนอนเก็บพี่น้องกัน แต่ว่าถ้าเขามาเก็บนำก็บ่เป็นหยัง ได้หลายแล้ว แต่ก็อยากเก็บผู้เดียว นี่ล่ะ กลุ่มที่เห็นกลุ่มแรกนะ เออ แล้วบ่ได้ดีใจปานใด เพราะว่าถ้าเป็นเห็ดแบบนี้นะ มันสิรอด มันสิหลาย โอ้ย พาไปงานอีเด้ รถนี่เด้ ขึ้นมาที่อีกแล้วก็บ่กล้าเอาขึ้นไปอีก เมื่อกี้ก็เจ้าเห็นเพิ่นอยู่บ่ เดี๋ยวก็จะไปหาหมอ เจ้าประมาณเองจะได้เนาะ กินข้าวแล้วพากันเข้าเก็บ โอเคจ้า เจ้าอย่าพากันเสียงดังนะยายก็ตกใจ พาแต่งัดงัด บ่พากันเบิ่ง เขาจะอยู่ข้างหน้าจะบ่ กระเด็นเต็มหลาย จังหวัดอื่นเขาว่าเขาเขี่ยไปนี่เลย เขาสิเห็นหัวมันโผล่ละบ่ เพราะว่าของเขาเนี่ยเป็นแบบ เป็นหัวกระสุนหลาย ข้อยบ่เสียวไผดอก ข้อยเสียวคนที่สิมาฟันเมื่อกี้นี้ ฟันหญ้าหั่นล่ะ เผายื้อๆ อยู่นี่ล่ะ บ่เห็นเฮาล่ะ จุดไฟเผาไป ตายเมีย
ตายย้อนเห็ดบ่
ตายย้อนเห็ด มักหลาย โอ้ย หมานี่ก็ได้ เห่าไผ พี่น้อง พี่น้อง รายการ อยู่กันแล้ว สูงละ มา ค่อยไปอันนั้นเนาะ ถ้าจะมาเก็บก็มานั่นแหละ เก็บก็ได้ ก็คือว่าข้างในนี้มันยังสิเป็นแบบน้อยๆ เชื่อปะ ทุกคน เดี๋ยวเราใช้อันนี้เขี่ยก่อนเนาะ Yes ไปทาน อันนี้แม่มันกูจีเจอ แม่อะไรนี่ เฮ้ย ตาเบื่อเหรอ ว่าตีนต่ำ
เฮ็ดหยัง
มันเห็ดตีนต่ำ มาดู อันนี้เห็ดปวกดอกเดียว อยู่ได้จังได แม่นละวันนี้ บ่แม่นหะ มานี่บ่ มาทางนี้แก
ใช่เห็ดปวกไง
เสียม หมาน นี่ แค่รีบอยู่ตรงนี้ก็บ่มีใครเห็น เนาะแม่นบ่
เฮ็ดหยังไง
ไปแล้วนี่เห็ดปวกตาบ เห็ดปวกโพนอ่ะนะ ได้อยู่มันบ่
บ่ได้แล้ว
บ่ได้แล้วเพิ่นได้หลาย ถ้าบ่ได้หลายนี่โจมเมื่อ
โจม
โจมนะมันหอมได้โจมโจมไป เห็ดตะไคร้นะคะ อันนี้เราเก็บไว้ นี่เราเอา
แข็งแข็ง
โอ้ย หอม เนาะ
หอมจริงอันนี้
ค่อยสิไปบิ๊กซีแมคโครแบบนี้แต่เบอร์พี่น้อง มื่อนี้นะค่อยเห็นหน่อไม้หลายขนาดแต่ค่อยบ่เอา
เพราะว่าค่อยได้
นี่ค่ะทุกคนเรามาถึงบ้านแล้วนะ เดี๋ยวเราจะให้ดู ว้าว ว้าว เต็มตะกร้า ก็สวยอยู่เนาะนี่ ได้การอยู่ได้ละเนาะ นี่ พูดกับเขารู้เรื่องอยู่ ถ่ายนะบ่